สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 ลุงจะมาพูด คลิปต่อในเรื่องศีลข้อ 10 อานิสงส์ของการไม่จับต้องเงินทอง อานิสงส์นี่สอเสือกลันนะครับ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปถูกใจท่านผู้หญิงทั้งหลาย ท่านฟังให้จบแล้วท่านจะเข้าใจว่าทำไมท่านถึงถูกใจนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ อานิสงส์หรือผลบุญของการไม่จับต้องเงินทอง ตามศีลข้อที่ 10 นะครับ ข้อที่ 1 คือ ทำให้ปลอดภัยจากโจรภัย และการลักขโมยฉ้อโกงนะครับ การไม่จับต้องเงินทองนี้หมายถึงเงินทองในธนาคารหรือบัตร ATM บัตรเครดิตอะไรด้วยนะครับ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะธนบัตรหรือเหรียญในกระเป๋าตังค์เฉยๆนะ คือหมายถึงทรัพย์สินทั้งหมดที่ท่านมีอยู่ในธนาคาร นะครับ จะเป็นทองคำแก้วแหวนเงินทองที่อยู่ในตู้เซฟของธนาคาร หรือธนบัตรเงินฝาก พันธบัตรต่างๆกับสลากออมสิน อันนี้ก็รวมหมด ท่านต้องไม่แตะต้องเลยนะ มีก็คือเสมือนไม่มีนะครับ ท่านถึงจะปลอดภัยจากโจรภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ปลอดภัยจากการลักขโมย การ หลอกลวง ฉ้อโกงออนไลน์ สารพัดอย่าง แก๊งของ call center เนี่ยท่านก็จะปลอดภัยด้วย เพราะว่าท่านไม่มีอะไรจะให้เสีย <laughs> พูดง่ายๆนะครับ โอเค อันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะ อันที่สองคือว่าท่านจะรู้สึกสบายตัว รู้สึกว่าตัวมันเบา กระเป๋าตังก็เบา รู้สึกว่า ไม่มั่นคงในการดำรงชีวิต ไม่รู้ว่าวันนี้ จะรอดพ้นวันนี้หรือเปล่า มีอะไรกินบ้างไหม พรุ่งนี้จะกินอะไร ทำนองนี้จะอยู่อย่างไร ทำให้ท่านต้องระวังตัวในด้านค่าการใช้จ่าย ความเป็นอยู่คือ นั่นคือว่าท่านจะอยู่ในความไม่ประมาทตลอดเวลา ทำให้สติท่านเนี่ยอยู่กับตัวนะครับ โอเคนะ ไม่ปล่อยจิตออกไปนอกกาย สนใจอยู่ในเรื่องร่างกายว่าพรุ่งนี้จะอยู่ได้อย่างไรทางนี้ทำนองนี้ นะครับ อยู่ สติอยู่กำกับลมหายใจได้มากขึ้นนะครับ ถ้าท่านมีสตังค์มากมีทรัพย์สินมากเนี่ย สติของท่าน สติคือความระลึกรู้เนี่ย มันก็จะไปอยู่ที่ทรัพย์สินเงินทองและสตังค์ของท่านใช่ไหมครับ มันไปอยู่กับสิ่งที่ท่านจะเพ้อฝันจินตนาการมโนไปเรื่อยเปื่อย ทำให้ ชีวิตนี้มีแต่ความประมาทนะครับ อันที่สาม ท่านจะไม่ฟุ้งเฟ้อ นะเป็นการลดละความโลภ ไม่อยากได้ของคนอื่น นะครับเพราะว่ามันไม่มีโอกาสจะได้นะครับ แบบว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับมีกินก็กินไปถึงคราวอดก็ให้มารู้ไปว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์นะครับจะได้ หาทางออกจากทุกข์ได้โดยเร็วนะครับไม่หลงอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิด ข้อที่4นะครับ อยู่ใกล้ความตายเสมอ นะครับ ถ้าไม่อดตายก็จะป่วยตายเพราะว่าไม่มีเงินค่ารักษาพยาบาล ก็ทำให้เจริญมรณานุสติได้ดีขึ้น นะครับ อันที่5ปลดปล่อยตนเองจากโลกธรรม4คือลาภยศสุขสรรเสริญ ได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ค่อยเป็นห่วงในเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะให้หวังหรือจะให้ห่วงได้นะครับ ไม่มีอะไรจะให้ทุกข์ด้วยนะครับเพราะทุกข์ไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีสตังค์สักอย่างทำอะไรก็ไม่ได้ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะครับข้อ6ไม่เป็นที่รักของคนอื่นท่านจะเป็นที่รังเกียจนะครับท่านจะไม่เป็นที่รักของคนอื่น ทำให้ไม่สามารถสร้างวิบากกรรมกับคนหมู่มากได้นะครับการมีปฏิสัมพันธ์กับคนหมู่มากเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ดี นะครับเพราะว่าในปฏิสัมพันธ์นั้นอาจจะก่อเวรก่อกรรม สร้างกรรมต่อกันผูกพันต่อกัน ในภพชาติเบื้องหน้าได้ทำนองนี้เป็นต้นนะท่านควรจะตัดวิบากกรรมเหล่านั้นออกไปคือไปอยู่แสวงหาความวิเวกเปล่าเปลี่ยวอยู่ตามลำพังให้ได้มากที่สุดนั่นคือ ท่าน เป็นแกะหลงฝูงหรือเป็นแกะดำในแกะขาวเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นลาภอันประเสริฐนะครับทำให้ท่านไม่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมาก อย่านึกว่าหรือไม่ควรน้อยใจว่าเป็นคน ที่มีโลกส่วนตัวสูงนะเพราะคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะถือว่าเป็นคนที่มีบุญบารมีมีวาสนาบารมีประเภทหนึ่งนะครับสำหรับในสายตาของลุงนะที่ท่านสามารถจะปลีกวิเวกได้นะครับ ทำให้เอาเวลามาศึกษา จิตของตนเองได้พิจารณารูปนามที่เกิดขึ้นเนื่องจากผัสสะได้นะครับชัดเจนกว่าคนอื่นนะ ท่านจะเป็นบุคคลที่ไม่พึงปรารถนาของสังคม ดังนั้นท่านจึงสามารถพ้นวิบากกรรมได้ง่ายนะครับแต่ว่าท่านจะเป็นที่รักที่เอ็นดูของเทวดาเพราะว่าเทวดาท่านก็ไม่ได้ใช้เงินนะเหมือนกันนะ เทวดาท่านอาจจะมีเงินทองมากแต่ก็ มันเป็นสิ่งที่มีประดับบารมีโดยตำแหน่งนะแต่ท่านไม่ได้ใช้อะไรนะครับคือเทวดาเนี่ยท่านจะ เกิดมาแล้วท่านก็จะกินบุญเก่านะครับท่านมีบุญเยอะท่านทำความดีสร้างบุญไว้กุศลไว้เยอะท่านจึงได้เกิดเป็นเทวดาแต่ท่านก็ไม่ได้ใช้สิ่งท่านมีหรอกนะครับเพราะในภพภูมิของเทวดานั้นมันเป็นทิพย์ อยากได้อะไรก็จะมาสิ่งนั้นก็จะมีเกิดขึ้นมาเองเบื้องหน้านะครับยกเว้นเทวดาบางจำพวก บางวัฒนธรรม ที่ยังติดในเงินทองก็อาศัยเงินทิพย์ นะซึ่งใช้ไม่หมดนะใช้หมดมันก็มีมาอีกในการซื้อหาเพราะเทวดาเหล่านั้นยังมีอุปทานอยู่คือหมายความว่าเทวดาเหล่านั้นท่านไปอยู่ในภพที่เป็นแดนสุขาวดีหรือบนสวรรค์นั้น ท่านก็ยังมีอุปทานว่าท่านยังต้องจำเป็นต้องมีช้อนส้อมในการกินข้าวนะครับจะต้องมี ธนบัตรในการซื้อหาอาหาร มีร้านค้า ลุงยังเคยเห็นคอนโดในสวรรค์เลย เพราะว่าเป็นอุปทานของเทวดาพวกหนึ่ง ซึ่งเวลาตายไปแล้วยังติดอยู่ในเรื่องของสถานที่อยู่อาศัย นะครับวิมานของเทวดาเหล่านั้นจึงเป็นคอนโดอยู่กันเป็นชั้นๆอันนี้เพราะว่า เทวดาท่านเหล่านั้นไม่ได้ศึกษาในเรื่องของพระอภิธรรม ในเรื่องของพระปริยัติธรรมตามคติของพระพุทธศาสนานะครับจึงไม่เข้าใจในอุปทานของตนเอง ไปสร้างอุปทานในภพใหม่ ในแดนสุขาวดีมันก็เป็นอย่างนั้นละเป็นวิมานเป็นคอนโดของเทวดาไป เทวดายังต้องใช้เงินในการซื้อหาไอศครีมในขณะที่ลุงอยากกินไอศครีมในสวรรค์ลุงก็นึกเอาไอศครีมก็มาเองแล้วก็คนขายก็เอามาให้เองเพราะเขารู้ว่าลุงอยากกิน <laughs> ในกระเป๋าตังค์ว่างเปล่าไม่มีสตังค์แม้กระทั่งเหรียญเดียวนะครับ แต่ก็มีกินนะโอเคงั้นอย่าห่วงเลยนะครับ ถ้าไม่มีเงินก็อยู่ได้นะครับข้อที่7ท่านจะเป็นคนรู้จักคุณค่าของเงินนะแต่ไม่เป็นทาสของเงิน นั่นคือท่านแสวงหาเงิน ด้วยวิธีสุจริตนะครับทั้งกายวาจาใจด้วยมรรคมีองค์8คือมีสัมมาวาจาอันนี้เป็นข้อ3ของมรรคมีองค์8มีสัมมากัมมันตะ คือการงานชอบเป็นข้อ4แล้วก็มีสัมมาอาชีวะอาชีพชอบเป็นข้อที่5นะครับกัมมันตะก็คือขยันขันแข็งในการทำงาน ไม่อู้งานนะครับตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นะ แล้วก็สัมมาอาชีวะก็คืออาชีพสุจริตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ค้าชีวิตสัตว์ไม่ค้าสิ่งยาสารยาเสพติด มาแล้วก็ไม่ค้าสิ่งผิดกฎหมาย ทำนองนี้เป็นต้นนะ ข้อที่8เมื่อท่านไม่เป็นทาสของเงินแล้วนะท่านจึงสามารถหลุดพ้นจากอำนาจของเงินได้ โดยสิ้นเชิง คือหลุดพ้นจากโลภะความโลภหลุดพ้นจากโทสะ ในคือความตระหนี่ถี่เหนียวนี่คือโทสะจริตนะครับประเภทหนึ่งนะ และหลุดพ้นจากโมหะคือความหลงไหลจากการใช้เงินซื้อหามาได้โดยง่าย หรือบางท่านอาจจะตัดสินเลือกคู่ครองด้วยการอาศัยฐานะทางการเงิน นะซึ่งทำให้ท่านพลาดโอกาสที่จะได้คนดีๆมาเป็น คู่ครองท่านได้ในภพชาตินี้นะมารู้สึกตัวอีกทีก็สายไปแล้วนะครับเพราะเงินทองเนี่ยมันซื้อหาความดีไม่ได้นะครับเงินทองซื้อหาความซื่อสัตย์สุจริต ความจริงใจต่อกันไม่ได้นะครับ ข้อที่9เป็นปัจจัยให้ท่านก้าวสู่เนกขัมมะในโอกาสต่อๆไปเนกขัมมะคือการออกบวชถือบวช หลุดไปจากการครองเรือนในโอกาสต่อๆไปบางท่านอาจจะไม่ชอบข้อนี้เลยนะเพราะว่า ในภพภูมิข้างหน้าก็หวังว่า ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ให้ได้เกิดมาเป็นคู่ครองกันอีกอันนี้ลุงว่าอย่าอธิษฐานอย่างนี้เลยนะ <laughs> เพราะว่าในภพภูมิข้างหน้าท่านจะรู้ได้ยังไงว่าคู่ครองท่านเป็นคนดีหรือไม่ดีคนเรานะมันมีขึ้นมีลงตามกิเลสและวิบากกรรมที่สร้างในชาติปัจจุบันนะครับเมื่อทำกรรมปัจจุบันไม่ดีมา มันก็จะมีผลส่งผลต่อไปในอนาคตคือชาติข้างหน้านะแล้วคู่ครองท่านก็จะเป็นคนที่ดีบ้างไม่ดีบ้างอย่างเงี้ยขึ้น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 ลงลงนะตามกรรมที่เขาได้ทำในชาติปัจจุบัน ท่านตอบตัวเองมาให้ได้ก่อนแล้วกันว่าท่านต้องการอย่างนี้ไหม นะครับถ้าต้องการอย่างนี้คือชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขนะก็เชิญตามสะดวกนะครับแต่ลุงไม่เอา เพราะฉะนั้นแล้ว เนกขัมมะการถือบวชออกบวชเนี่ยเพื่อศึกษาธรรมะเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างบารมีหรือสร้างบุญบารมีในการก้าวล่วงความทุกข์ เนกขัมมะเป็นข้อ3ของบารมี10นะครับ จัดว่าสำคัญมากนะครับ ท่านลองศึกษาดูนะ ในที่สุดแล้วเนี่ยท่านจะต้อง สร้างบุญบารมีให้แก่ตนเองไม่ใช่ให้ครูครองมาสร้างให้นะตัวท่านนั่นแหละต้องไขว่หา ปัญญาความหลุดพ้นด้วยตนเองคือออกบวชหรือเนกขัมมะ นะครับถ้าไม่ถือบวชเนี่ยใช้ชีวิตของเรือนเนี่ยยากมากๆที่จะบรรลุธรรม นะครับข้อที่10จะมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมนะครับเพราะว่าไม่มีความห่วงใยในโลกธรรมสี่นะ แล้วก็หันไปแสวงหาความหลุดพ้นแทน คือการสิ้นสุดของภพชาติข้อที่11นะครับในเมื่อท่านไม่ต้องการที่จะถือเงินหรือทรัพย์สินแทนตนแล้วนะท่านก็ให้ภรรยาท่านซึ่งท่านไว้ใจได้เป็นผู้ถือแทนนะครับอันนี้ ข้อนี้เป็นข้อที่ลุงเชื่อว่าภรรยาทุกท่านเนี่ย คงจะพอใจ <laughs> คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้เป็นเอาใจผู้หญิงทั้งหลายหน่อยโอเคครับสวัสดีครับ